เอ๊ะขุดไปขุดมาเจอหินครับ หินแผ่นด้วยทีนี้ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่งทางยูทูบและทั้งเพจครับ กระผมใจนพต้นคนบอกคนจ่าพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานโตเช่นเดิม โอ้ ลมครับ ยังลมๆอยู่เลย โอ้ เอ้า ออกจากทางกระโลกนี้ หน้าดินยังเปียกๆครับ หน้าดินเปียกแต่ว่าก็อยากเฮ็ดงาน <laughs> เอ้ยหญ้ายังเขียวอยู่นะครับ แบบนี้ก็ลม น้ำเพิ่งหมดไปเมื่อกี้ น้ำเพิ่งแห้งครับ ระวังอย่างเดียวระวังเพลาขาด แบบนี้ต้องใจเย็นๆ อย่ากระชากรถ ถ้ากระชากนี่มีสิทธิ์งานงอก งานเข้าแน่ <laughs> อันนี้ปรับที่นาครับ ที่นามันต่ำฝั่งโน้น อันนี้มันสูงครับ เลยจะเอาออก เอาอันนี้เอาก่อน เอาทางไหนได้เนี่ย ลม ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยไม่ลงเว้ย มาลงหลุมหินนี่ เขาหินมาใส่ไว้ให้อยู่ ก็ยากหน่อยครับ ถ้ามันหล่นแบบนี้ก็ยากหน่อย ยากก็ทนเอา <laughs> อยากทำงาน งานปีนี้โอ้ น้อยมากครับ งานชาวบ้านปีนี้ไม่ค่อยมี มีน้อย หลายๆทีมก็บ่นกันจัง หลายๆเถ้าแก่โทรถามกัน งานไม่ค่อยมีนะว่าโอ้ ตายตายตาย อ้าวไม่เป็นไรครับ สู้เหมือนเดิม รถก็เยอะ งานก็น้อย เอาดินมาใส่มันจะอยู่หรือ จานัด มีคันความร้อนขึ้นครับ เครื่องเขามันเร็วมาเจอแบบนี้ความร้อนขึ้นเลยพุ่งกระฉูด วิ่งไม่ได้ครับ สงสัยคงต้องได้ยกเครื่องใส่ใหม่แล้ววะ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว ฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว สงกรานต์ปีนี้น่าจะหมดงวดครับคันนี้ ใกล้จะหมดงวดแล้ว หมดงวดคงจะหายใจคล่องขึ้นกว่าเดิม พอเดือนหนึ่งก็50,000กว่าบาทนะคันนี้ ถ้าไม่ได้จ่ายนี่ก็โอ้ ดีใจเลยครับแบบนี้ งวดรถเยอะครับ เหลืออยู่สี่ห้างวดประมาณนั้นครับ รวมทั้งงวดค้างด้วย <laughs> โอ้ไม่ได้ ดูตอนออกจะเป็นยังไงครับ บรรยากาศตอนนี้หนาวๆครับ อุบลราชธานีหนาว ตอนเช้าก็เย็นซะเหลือเกิน แต่ตอนนี้แดดยืนตากแดดนี่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่ โอ้ไปได้บ่ได้ ต้องได้แล้ววะ วาย อู้ยแต่ละเที่ยว ยากแท้ ไม่ได้ไม่ได้ มันก็เละเฉพาะตรงนี้แหละ น้ำมันขังครับ ถ้าไปตรงโน้นแล้วก็สบายอยู่ ได้อยู่ หน้างานวันนี้อยู่ที่บ้านอะไรนี่ บ้านห้วยสำราญนะครับ บ้านห้วยสำราญตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ กับงานปรับที่ไร่ที่นา อู้ รุนแรงแท้ ถ้าไม่แรงก็ไม่ไปนะ คันโน้นน่ะหมดสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว จอดไปก่อน บังคับมากไม่ได้ เดี๋ยวเครื่องไปอีกไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> หาเงินก็ยากพี่น้องเลย หาเงินซ่อมรถก็ยังบ่มี โอ้ย น่าสงสารตัวเองซะเหลือเกิน <laughs> ทำงานทั้งปีไม่มีเงินใช้หนี้ครับ อันนี้ก็เที่ยว100 กว่าบาทครับ ทุกวันนี้ราคาน้ำมันก็แพง ค่าแรงก็ขึ้น น้ำมันก็ขึ้น แต่ค่าเที่ยวโอ้โหลดลงครับ โอ้ เอา พอเต็มออกได้ไม่ได้ ลุ้นกัน ลุ้นกันหน่อยว่าจะได้หรือเปล่า จะได้เข็นตูดไหม ไม่ได้ ใจเย็น ใจเย็นครูบา เพลาขาดอีก ทุลักทุเล การโยธา <laughs> เอ้า ได้อยู่ เอาได้เท่านี้แหละ ว่ากันไปครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมในช่องอุบล ดั้มซิ่งครับ เจอกันคลิปต่อไป โชคดีมีชัย อำลาพาจากพี่น้องไปเลยนะครับ สวัสดีครับ